คุณบัวสิงห์ วระพันธ์ พนักงานประชาสัมพันธ์ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
เฮ้ยมากินข้าว เอ้ยลูกข่อยตกควายซอยแล้ว
คุณลุงเป็นอะไรมา
ตกควายไปเหยียบตอปอมา
คุณหมอคะคนไข้ตกควายไปโดนตอไม้ที่อยู่ในน้ำนะคะ
อ๋อ
คุณหมอย้ายมาใหม่ๆหลายคนไม่ชินภาษาท้องถิ่นกว่าจะคุยกับคนไข้รู้เรื่องคุณหมอเลยค่ะเป็นคนต้องปวดหัว
เป็นเมงเฮินปีนค่ะ
อ้วนท้องอยากฆ่า
เจ็บกระโตยฮอดตุมอง
เป็นเสือ
เวลาคนไข้มาหาหมอดิฉันจะคอยแนะนำช่วยเหลือ ว่าควรจะพบหมอคนไหนใช้ประสบการณ์ดูว่าอาการเป็นอย่างไร
ป้าต๋อยเป็นคนที่เอื้ออาทรต่อทุกคนเสมอ ปฏิบัติต่อทุกคนเสมือนญาติ ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
ผมประชุมแพทย์พยาบาลบุคลากรทุกคนในโรงพยาบาล เพื่อพัฒนาโรงพยาบาลไปสู่ระบบคุณภาพ มีมาตรฐานมีประสิทธิภาพตามมาตรฐานสากล PSO และ HA
คนทุกคนงานทุกงานมีคุณค่าในตัวเองค่ะ
คุณคือคนดีของแผ่นดิน